โลโลทโลโจโจสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Yamatum Channel นะครับและนี่ก็คือเกม GTA 5 อีกเช่นเคยมีคนถามหลายคนนะครับว่า พี่แต่งรถพ่วงพี่แต่งรถพ่วง วันนี้จะมาแต่งให้ดูนะครับรถพ่วงอ่ะมันแต่งไม่ได้นะ <laughs> จะแต่งให้ดูนี่ ล้ออยู่ไหน เนี่ยมันไม่มีล้อให้เปลี่ยน นะ เอา อย่างมากก็จะเปลี่ยนแค่สีนะครับสีนี่เปลี่ยนได้แน่นอน คือมันมีล้อให้เปลี่ยน ถ้าเกิดจะแต่งรถอันนี้มันต้อง เปลี่ยนอันนี้เราต้องลงมอดแล้วนะครับ เอาแต่เครื่องยนต์เลยมาเครื่องยนต์ได้แล้วเท่าไหร่เครื่องยนต์ไม่ได้เบรกไม่ได้ คือไม่ได้สักอย่างอะ ล้อนี่ยิ่งไม่ได้เลย อันนี้ได้เนี่ยอะไรเนี่ย วิวอะไรเนี่ย เทอร์โบใส่ได้ไฟชีนอนได้ วินโดว์ จะมืดจะอะไรก็ได้ สโมกได้ แล้วแต่จะเอาสีอะไร สีน้ำเงินก็ได้ แต่มันไม่ขึ้นให้นะครับ มันได้แค่นี้นะครับจริงๆแล้ว เดี๋ยวลองหมดตัวนี้บ้างสิ เพนท์ อันดับแรกเลยคือเพนท์ สีเปลี่ยนได้แน่นอนครับ แน่นอนเลย สีฟ้าแล้วกัน เนี่ยเทอร์โบก็ใส่ได้อะไรก็ใส่ได้นะครับ ใส่ได้ทุกอย่างแหละนีออน mod นี้จะไม่ติดนะครับ นีออนต้องเป็น mod นี้ อยู่ไหนเอ่ยนีออนตาชักเริ่มลาย นี่ครับนีออน สามารถเลือกสีได้ด้วยนะครับ สีเขียวแล้วกันนี่เขียวแป๊ดๆเลย เอานี่ สามารถเลือกสีได้ด้วยเอาเปลี่ยนเป็นสีม่วงก็ได้นะ สีเหลืองสีเขียวสีอะไรก็ได้แต่ผมอยากได้สีฟ้า เนี่ยมันได้แค่นี้ครับ ใส่ไฮดรอลิกด้วยอ่ะ นี่ ใส่ไฮดรอลิกได้ด้วย นี่ ก็ว่ากันไปนะครับ อันนี้คืออะไรวะอันนี้คืออะไรช่างมันไม่รู้เรื่อง นี่แหละได้แค่นี้จริงๆครับ ใช้เมนูก็ไม่มีอะไรละ เครื่องยนต์ นี่ก็ไม่ใช่ เนี่ย นี่คืออะไรวะ นี่ได้แค่นี้จริงๆครับ ลองวิ่งดู ก็มีแต่ใส่เทอร์โบเพิ่มมานะ ก็ไม่ได้แรงอะไรมากมายนะ คือถ้าจะให้มันสวยกว่านี้ต้องลง mod ครับ ลง mod เนี่ยมันจะมีอะไรให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยนะ แต่ว่ามันก็จะไม่ใช่คันเดิม ผมก็ไม่ค่อยอยากจะลง mod มากนะครับ เพราะว่าเวลาลบออกเนี่ยมันยาก มันเยอะไง ลงอะไรไปมั่งวะเนี่ย เราก็ต้องลงเกมใหม่นะครับ แล้วก็ <laughs> ลงเกมใหม่ไป2รอบแล้วนะ คือมีแผ่นอะไม่เท่าไหร่ แต่โหลด FA แผ่นอัปเดตเพิ่มเนี่ย เป็นกิกนะครับ 5-6 กิกเลยนะ บ้านไม่มีเน็ตด้วยต้องยกคอมไปที่ร้านนะ อยากติดเน็ตที่บ้านอยู่เหมือนกัน นะ อันนี้คืออะไรวะ เนี่ยครับ มันมีอยู่แค่นี้นะครับ ซึ่งเราก็สามารถทำให้มัน แรงได้นะ รถเราเนี่ย โดยการปรับไปที่นี่เลย Custom แล้วก็เซตไปที่ ความแรงของรถสัก 1,000 ดิ จะทำให้ดูว่ามันแรงแค่ไหน นี่ 200 แล้วเป็นไงล่ะ เบรก เคยเบรกก่อน นี่เคยเห็นไหมล่ะ รถบรรทุกดิฟอะ เคยเห็นเปล่า นี่รถบรรทุกดิฟ เห็นไหม เห็นไหม นี่ดิฟ ดิฟ ดิฟได้เนี่ย ถึงแต่งล้อไม่ได้แต่รถแรงก็พอนะครับ บอกแล้วเน้นใช้งานนะครับ ไม่เน้นสวย สุดยอดของรถเลยก็ว่าได้ ชนไอ้คันนี้สักหน่อยดิ เฮ้ย เป็นไงล่ะ ดิฟ ดิฟไปเลยทีเดียวนะ แรงมาก นี่ มีเนตัสด้วย ชนไอ้คันนี้สิ โป้งเขาให้ ไปชนเครื่องบินเลย โป้ง ว้าฮ่าฮ่า นี่ครับ แรงครับแรงจริง ดูด้านในรถกันบ้าง คือด้านในรถนะครับ โอ้โหเครื่องแรงสุดๆ โอ้โห เข็มนี่วิ่งแบบตันเลยทีเดียวนะ แรงมาก แรงแบบนี้ทำโดได้ไหมเนี่ย เหมือนจะได้ว่ะเมื่อกี้อะ ไม่ได้ละ นี่ โอ้แรงมาก นี่ โอ้โห เบรกเบรกเบรก เดี๋ยวเราจะทำการยกล้อนะ จะได้ป่ะไม่รู้ โอ้โห ยกได้แค่นี้ครับไม่ โอ้โหแน่นอนจริง ก็เป็นว่าประมาณนี้นะครับ มันแต่งได้เท่านี้แหละ โอ้โห เราจะมาทำรถแดก เดี๋ยว มันจะแรงกว่านี้ครับ รับรองว่ารถแดกคันนี้ แรงเกินคำบรรยาย ปรับไปที่0ก่อนนะครับ แล้วเราก็มาเลือกเป็น10,000 หน่วยสิบและพันหมื่น ส่วน RPM นี่ 1,000 โอเค เราจะมาดูรถแดกกันนะครับวันนี้ ดูเบิร์นยางซะก่อนนี่ โอ้สุดยอดจริง นี่ครับรถบรรทุกแดก โอ้โหวิ่งเกียร์เดียวไปเลย แต่ถือว่ายังไม่แรงเท่าที่ผมต้องการเลยนะ โอ้โห จริงๆไม่ต้องปรับ RPM ก็ได้นะ เพราะว่า ถ้ารอบสูงไปมันเกียร์มันไม่เปลี่ยนมันวิ่งเกียร์เดียวอ่ะมันไม่สนุก ปรับเป็น0เลยก็ได้ โอเค มาลุยกันต่อ พร้อมแล้วครับท่านผู้ชม ลุย นี่โอ้โห โอ้แรงมาก เครื่องบิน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  โอ้ยเกือบไปแล้ว เดี๋ยวจะตามเครื่องบินครับ จะเก็บเครื่องบินครับวันนี้ เราเล่นงานที่ปีกเลย นี่โอ้โห โคตรเท่ โอ้โห ระเบิดเลยทีเดียวนะครับ เครื่องบินก็เป็นเครื่องบินไร้ปีกไปแล้ว โอเคครับสำหรับวันนี้ GTA 5 ก็ต้องขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูคลิปหน้าครับผม วันนี้ก็แต่งได้เท่านี้นะครับรถบรรทุกสำหรับใครที่ อยากให้แต่งรถบรรทุกนะ แต่งได้เท่านี้จริงๆนะ โอเคครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับไปละ